สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานทางด้านสัตวแพทย์เพื่อการดูแลรักษาโรคให้แก่สัตว์เลี้ยงของประชาชนที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน วันนี้เวลา 7:30 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์รักษาโรคให้แก่สัตว์เลี้ยงของประชาชน ในการนี้ทรงมีพระวินิจฉัยอาการสัตว์ป่วยร่วมกับทีมสัตวแพทย์ด้วยความห่วงใยและเอาพระทัยใส่ จากนั้นทรงวางแผนเกี่ยวกับการใช้ยาสลบทรงพิจารณาตามความเหมาะสมของสัตว์ป่วยและทรงตรวจความพร้อมและประสิทธิภาพของอุปกรณ์และเครื่องมือก่อนเริ่มการผ่าตัด ซึ่งวันนี้มีสุนัขชื่อบุ้งพันธุ์ผสมเพศเมียอายุ 7 ปีน้ำหนัก 32 กิโลกรัมเข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกที่หน้าอกด้านขวา ทรงให้ยานำสลบและยาสลบแก่สุนัขผ่านทางหลอดเลือดแล้วทรงสอดท่อช่วยหายใจเพื่อควบคุมและติดตามระดับการสลบของสัตว์ป่วยทำให้การผ่าตัดสำเร็จอย่างราบรื่นและปลอดภัย เนื้องอกไขมันเป็นเนื้องอกชนิดที่ไม่ร้ายแรงโตช้าและไม่ลุกลามเกิดจากกลุ่มเซลล์ไขมันพบได้บ่อยในสุนัขโตจนถึงวัยชราเพศเมียมากกว่าเพศผู้พบได้ในสุนัขทุกพันธุ์โดยจะพบเป็นก้อนในชั้นใต้ผิวหนังลักษณะกลมหรือรีนิ่มส่วนใหญ่จะเป็นก้อนเดี่ยวบริเวณที่พบบ่อยคือใต้ท้องและใต้อกรักษาได้ด้วยการผ่าตัดเอาก้อนเนื้อชนิดนี้ออกและพบได้บ่อยในสุนัขที่มีภาวะท้วมหรืออ้วนสัตวแพทย์แนะนำให้ควบคุมน้ำหนักของสุนัขทั้งอาหารควบคู่กับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออันจะเป็นประโยชน์กับสุขภาพโดยรวมของสุนัขอีกด้วย ตลอดระยะเวลาการผ่าตัดสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยความปลอดภัยของสุนัขเป็นสำคัญทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบให้สุนัขไม่รู้สึกตัวพร้อมกับทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพอย่างใกล้ชิดตามขั้นตอนและมาตรฐานทางสัตวแพทย์ นอกจากนี้ด้วยทรงมีพระประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทยอย่างยั่งยืนตามแนวทางขององค์การอนามัยโลกจึงมีพระดำริให้จัดตั้งโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบันพบว่าผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้ามีจำนวนลดลงมากสอดคล้องกับจำนวนสัตว์ป่วยด้วยโรคพิษสุนัขบ้าที่ลดลงเช่นกันอันเป็นผลจากการทรงงานอย่างต่อเนื่องตลอดจนการบูรณาการทำงานร่วมกันของหน่วยงานต่างๆภายใต้แนวพระนโยบาย ทั้งนี้เนื่องในวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลก 28 กันยายน 2566 และรณรงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทยภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานขอเชิญชวนประชาชนนำสัตว์เลี้ยงเข้ารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าณโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทุกแห่งทุกวันในเวลาทำการตลอดเดือนกันยายน 2566 โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 วันนี้เวลา 10:26 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 เป็นวันแรก มีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับปริญญาบัตรรวม 1,680 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครได้น้อมนำพระบรมราโชบายมาใช้ในการพัฒนาท้องถิ่นโดยร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในเขตพื้นที่จังหวัดสกลนคร นครพนม และมุกดาหาร อาทิ การพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับเศรษฐกิจฐานราก การพัฒนาหลักสูตรระยะสั้นเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตและการประกอบอาชีพในชุมชนท้องถิ่น เช่น หลักสูตรการผสมเทียมโค การวิจัยพัฒนานวัตกรรมที่ได้มาตรฐานมีคุณภาพได้รับรางวัลระดับนานาชาติ ได้แก่รถเข็นสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์แบบมัลติฟังก์ชัน เครื่องอบอเนกประสงค์พลังงานแสงอาทิตย์เคลื่อนที่ ถ่ายทอดการใช้ประโยชน์สู่ชุมชน เกิดการพัฒนาอาชีพ สร้างรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่นอย่างยั่งยืน องคมนตรีเปิดโครงการสนับสนุนโรงพยาบาลชุมชนในมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลภายใต้ศูนย์ประสานงานโดยแพทย์อาสามูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลที่จังหวัดนครราชสีมา วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการสนับสนุนโรงพยาบาลชุมชนในมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติภายใต้ศูนย์ประสานงานหน่วยแพทย์อาสามูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลที่โรงพยาบาลพระทองคำเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่มูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลให้การสนับสนุนในด้านการบริการสาธารณสุขทั้งเชิงรับและเชิงรุกตลอดจนบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีหน่วยแพทย์อาสามูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลส่วนกลางกรมการแพทย์ขับเคลื่อนกิจกรรมออกหน่วยแพทย์เฉพาะทางให้แก่ประชาชนในพื้นที่ตลอดจนสนับสนุนทางวิชาการให้กับบุคลากรทางการแพทย์และเครือข่ายเพื่อเข้ารับการอบรมสาขาผู้สูงอายุสาขาพัฒนาการเด็กและสาขาทันตกรรม โอกาสนี้องคมนตรีได้มอบอุปกรณ์เครื่องช่วยคนพิการให้กับผู้ป่วยรับฟังการดำเนินงานของโรงพยาบาลพระทองคำและเยี่ยมชมกิจกรรมหน่วยแพทย์อาสามูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล2สาขาประกอบด้วยสาขาโรคผิวหนังและสาขาการดูแลผู้สูงอายุ องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 58 จังหวัดนนทบุรี วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 58 อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี เดิมชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์บางกรวยเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 58 เมื่อเดือนมิถุนายน 2566 และเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์แห่งแรกในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 แบบสหศึกษาอยู่ประจำมีนักเรียน 222 คนครูและบุคลากรรวม 12 คน โรงเรียนจัดการสอนแบบบูรณาการเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญพร้อมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและการมีจิตสาธารณะควบคู่กับการส่งเสริมอาชีพเพื่อเป็นพื้นฐานการดำรงชีวิตพึ่งพาตนเองได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาต่อยอดการดำเนินงานของมูลนิธิทรงดำรงตำแหน่งองค์พระบรมราชูปถัมภกเพื่อช่วยเหลือราษฎรโดยเฉพาะด้านการศึกษาทรงรับโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ 9 แห่งทั่วประเทศเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เนื่องในโอกาสครบ 60 ปีวันพระราชทานกำเนิดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ 23 สิงหาคม 2566 เพื่อมอบโอกาสทางการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนได้เรียนหนังสือและมีที่พักอาศัยโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเตรียมจัดการแสดงโขนตอนกุมภกันทดน้ำ ด้วยปี 2566 เป็นปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 71 พรรษาและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา 91 พรรษา มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงร่วมเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยการจัดแสดงโขนตอนกุมภกันทดน้ำ ยึดแนวบทละครเรื่องรามเกียรติ์ตามบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จับตอนตั้งแต่หลังจากที่กุมภกันทำศึกโมคศักดิ์กับพระลักษณ์แต่ไม่สำเร็จยังไม่สามารถสังหารพระลักษณ์ได้จึงคิดหาวิธีทำกลศึกนิมิตกายลงไปใต้น้ำทำพิธีทดน้ำนอนขวางแม่น้ำไว้เพื่อขัดขวางกองทัพพระราม สำหรับโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพได้จัดการแสดงโขนเพื่อการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมให้ประชาชนชาวไทยได้ชื่นชมความงดงามของศิลปะดั้งเดิมของไทยหลากหลายแขนงในการแสดงโขนซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงส่งเสริมและทรงสนับสนุนการแสดงโขนอย่างเอาพระราชหฤทัยใส่ในทุกมิติเป็นการธำรงนาฏศิลป์อันทรงคุณค่าของชาติให้สืบทอดต่อไป การแสดงโขนตอนกุมภกันทดน้ำจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5 พฤศจิกายนถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2566 ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเปิดจำหน่ายบัตรแล้วตั้งแต่วันนี้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา